สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ล่าสุดซาริเย่ก็ได้ให้คำตอบแฟนๆชาวไทยแล้วนะครับ ที่เข้าไปถามว่าใครคือคนที่ติดโควิดล่าสุด ซึ่งทางสโมสรก็ได้แจ้งมาแล้วนะครับว่าคือเพียวอัชราพร ก็ขอให้เพียวหายไวๆนะครับ ให้กลับมาแข็งแรงโดยเร็ว ซึ่งแน่นอนว่างานนี้เมื่อไม่มีเพียว คนที่ทำคะแนนหลักอีกคนของทีม งานหนักก็น่าจะตกไปอยู่ที่บุ๋มบิ๋มนะครับ ที่วันที่ 12 นี้ต้องเจอกับเติร์กฮาวาย ทีมอันดับที่ 4 ของตารางในขณะนี้ ซึ่งครั้งที่แล้วซาริเย่แพ้ไป 3-2 เซต ดังนั้นก็ต้องส่งกำลังใจให้สองสาวไทยแบบหนักๆเลยนะครับ ขอให้เพียวหายไวๆ และส่งกำลังใจให้บิ๋มที่ต้องทำงานหนักเจอกับทีมอันดับต้นๆ โดยไม่มีพี่เพียวนะครับ คอยช่วย สู้ๆนะครับสองสาวไทย